ขอเสียงตบมือดังๆให้วงบิณฑบาตด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ก็ตอนนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใจเย็นๆกันก่อนครับ ตอนนี้ที่ปรึกษาของเราทั้งสองคนผู้ประสานงานรวมถึง ผู้เชี่ยวชาญ และก็ พี่ๆที่มีความรู้นะครับในเรื่องเขาพระวิหารก็ดี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ดีกำลังนั่งปรึกษาหารือกันครับว่าจะ ก้าวเดินในยุทธวิธีไหน วางยุทธศาสตร์กันอย่างไร นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในที่นี้นะครับขอให้ใจเย็นๆตั้งสติกันก่อนนะครับเพราะว่าผมเข้าใจความรู้สึกตอนนี้มี SMS มากมายครับว่า ส่งมากันเยอะแยะเลยครับพี่น้องครับส่งมาบอกว่าจะอย่างโน้นอย่างนี้ผมเข้าใจความรู้สึกเข้าใจ เลือดหัวใจที่รักชาติครับผมเข้าใจ นะครับแต่ขอให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งครับมีคำตอบให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนแน่นอนครับ ขอให้สบายใจได้เลยครับพี่น้องครับ ต้องมีคำตอบเราต้องเดินหน้าแน่นอนครับพี่น้องครับ มีแว่นตานะครับของผู้ใด ทำหล่นไว้นะครับ ก็ มารับได้ที่หลังเวทีนะครับน่าจะเป็น แว่นสายตานะครับน่าจะเป็นแว่นสายตามารับได้ที่หลังเวทีครับ โทรศัพท์มือถือของผู้ใดหล่นหายนะครับก็มารับได้ที่หลังเวทีครับ วันนี้ก็เป็นจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนของประเทศ อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ประชาชนคนไทยอย่างน้อยๆครับพี่น้องครับวันนี้ เหมือนเติม ยาในหัวจิตหัวใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับรวมทั้งพวกผมหลายๆคนรวมทั้งพี่น้องหลายๆท่านที่อยู่หลังเวทีครับ เหมือนเติมยาเติมใจให้ ว่ายังไงเราต้องก้าวข้ามอุปสรรคและได้รับชัยชนะ ให้ได้ครับพี่น้องครับเราต้องปักธงไตรรงค์ให้สง่างามที่สุดครับพี่น้องครับ ครับ
นะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบนิมนต์หลวงปู่พุทธอิสระและผู้ประสานงานเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยและเครือข่ายประชาชน ภาคประชาชน 77 จังหวัดครับนายอุทัยยอดมณี
ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป นะครับก็จะเป็นการเสวนา ธรรมะ นะครับ กับการเมืองธรรมะกับการปฏิรูปประเทศไทย นะครับขอให้พี่น้องจงตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่าทางหลวงปู่พุทธอิสระ จะได้บรรยายธรรมให้พี่น้องได้ทราบซึ้ง ว่าธรรมะมีส่วน เข้าไปช่วยเหลือในการปฏิรูปประเทศไทยอย่างไรบ้าง และมุมมอง ของทางหลวงปู่นะครับว่าการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย เห็นควรแล้วจะปฏิรูปอย่างไร นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่าน ขอไมค์ดังนิดหนึ่ง
นะครับประทานโทษครับเพิ่มเสียงไมค์
เจ้าหน้าที่ไมค์
หน่อยครับ
ลดเอ็กโคลงหน่อยทำเสียงแหลมนิดนึง
ลดเอ็กโคนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงแหลมให้กับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนรักชาติรักความเป็นธรรมรักประเทศรักแผ่นดินรักในหลวงและรักปวงชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เรามากันรวมตัวกันอยู่ที่นี่เพราะว่าเรามีความรักล้นพ้นจนล้นหน้าอกออกมาถึงสองขาสองแขนและหนึ่งตัวหนึ่งหัวที่เราต้องมาแสดงพลังเพื่อแสดงความรักและจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อแผ่นดินไทยใช่หรือไม่ ก็ขออนุโมทนาฉันเองจริงๆก็นอนอยู่วัดไม่ได้มันอดรนทนไม่ได้เพราะได้ยินเสียงศาลพิพากษา เป็นที่รู้กันเมื่อครั้งบรรพบุรุษเราก็รู้กันว่าเวลาเราจะขึ้น เขาพระวิหารเนี่ยไอ้ทางขึ้นเป็นของใคร ของคนไทยแต่บนยอดเขาเป็นของเขมร แต่หลังจากที่รัฐบาลนายกทักษิณมาบริหารประเทศ แล้วก็กองกำลังทหารที่เขาดูแลอยู่ชายแดนฝั่ง แถวเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นลูกศิษย์เขาเป็นผบ.กองกำลังเขาก็ได้แจ้ง ว่าเวลานี้มีคนเขมรกับทหารเขมรมาลงหลักปักบ้านเรือนรวมทั้งปลูกวัดสร้างวัดสร้างสำนักสงฆ์ จะให้กระทำประการใด เขาทำหนังสือแจ้งมา ทางรัฐบาลตอนนั้นรัฐบาลนายกทักษิณก็บอกว่า ให้เฉยเฉยไว้ก่อน และไอ้ความที่เฉยเฉยไว้ก่อนนี่แหละมันก็เลยเป็นมติของศาลวันนี้ว่า ดินแดนที่อยู่รอบอาณาบริเวณของทางขึ้นปราสาทพระวิหารซึ่งเดิมทีเรารู้กันตั้งแต่บรรพบุรุษเราเป็นของไทยกลายเป็นของเขมรไปแล้วพี่น้อง ถามว่าทำไมต้องเฉยๆไปก่อนก็ตอนนั้นกำลังมีข้อตกลงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนระหว่างประเทศ ก็คือประเทศชินวัตรกับประเทศเขมรไม่ใช่ประเทศไทย เพราะเป็นการลงทุนเรื่องบ่อนเรื่องน้ำมันดิบเรื่อง ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องโทรศัพท์เพราะฉะนั้นถ้าจะไปคัดค้านเรื่องเกี่ยวกับเขมรบุกรุกมาสร้างวัดในแผ่นดินไทยก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่จะทำให้การลงทุนไม่สำเร็จประโยชน์อันนี้มันเป็นความอัดอั้นของผบ.กองกำลังในยุคนั้นซึ่งตอนนี้ก็ปลดเกษียณไปแล้วแล้วเขาก็มาเล่าให้หลวงปู่ฟังซึ่งเป็นลูกศิษย์อันนี้เป็นความเท็จจริงที่เกิดขึ้นในโอกาสต่อมาก็มีกระบวนการ ในนพดลปัทมะไปเซ็นอนุญาตให้เขมรขึ้นเป็นมรดกโลกแต่ฝ่ายเดียวมันเหมือนกับสมยอมและร่วมรู้ร่วมคิดกันเพื่อจะให้ไทยเสียดินแดน สิ่งเหล่านี้เนี่ย พี่น้องต้อง อันนี้เป็นต้นเหตุเราก็ต้องถามหาผู้รับผิดชอบ ใครเป็นผู้ควรจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องไปถามนายทักษิณ หรือคุณทักษิณ ใครที่ต้องรับผิดชอบคนต่อมาก็คือต้องไปถามคุณนพดลปัทมะ แล้วก็ใครที่จะต้องรับผิดชอบในวงต่อคนต่อมาก็คือ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เพราะว่าคุณนพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรี ต่างประเทศในยุคนี้ซึ่งเซ็นอนุมัติ และก็ใครเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในคนต่อมากลุ่มต่อมาก็คือ ตระกูลชินวัตรทั้งหมดพี่น้อง
แสดงว่า ทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลแล้วก็ใต้ พื้นดินตรงนั้นมันมีมูลค่ามหาศาลใช่ไหมครับหลวงปู่
ใช่มันมากซะจนพวกนี้ ตาบอดหูหนวกแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว บรรพบุรุษของไทยเราแลกมาได้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตไม่ว่าจะกี่ตารางเซนกี่ตารางเมตรกี่ตารางนิ้วมันเป็นชีวิตของบรรพบุรุษไทยใช่ไหมพี่น้อง แล้วเราควรจะยกให้ใครได้ง่ายๆไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่อดรนทนไม่ได้เลยต้องตะกายมานั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออดรนทนไม่ได้ที่มีนักบวชเสื้อแดงบางคนมาให้สัมภาษณ์แล้วออกตำหนิติว่าคนไทยเวลานี้มีอุปทานในชาติและแผ่นดินมากเกินไป มันเป็นคำกล่าวที่น่าทุเรศมากสำหรับนักบวชในพุทธศาสนาอุปาทานแปลว่าความยึดถือเขากำลังด่าเราว่าเรายึดถือบ้านเมืองเยอะเกินไป เราเลยต้องมานั่งทุรนทุรายทรมานปล่อยให้ยุงกัดร้อนก็ร้อนลำบากก็ลำบาก เพื่อจะรักษาบ้านเมืองให้คนหมดอุปทานโกงกินต่อไป มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจมาก ขออธิบายเรื่องตรงนี้นิดว่าคำว่า อุปทานในชาติบ้านเมืองเนี่ย ฉันอยากจะบอกส่งเสียงนี้ดังๆไปยัง นักบวชเสื้อแดงเหล่านั้นว่า ถ้าพวกเราไม่มีอุปทาน พวกท่านทั้งหลายก็ไม่มีที่ดินหรือไม่มีแผ่นดินจะยืนเดินนั่งนอนที่จะรักษาหรือว่าดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะที่ผ่านมา บรรพบุรุษไทยมีอุปทานนี่แหละจึงจะรักษาแผ่นดินไว้ได้จนถึงวันนี้ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าอุปาทานหรือว่าปราศจากอุปาทานเนี่ยมันเป็นสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติกับสมมุติบัญญัติเนี่ยมันต้องไปด้วยกันเหมือนกับดอกบัวกับโคนตม โคนตมนี่เปรียบเหมือนกับ สมมุติบัญญัติดอกบัวเปรียบเหมือนปรมัตถบัญญัติถ้าเมื่อใดที่ปฏิเสธโคลนตมที่ไหนจะเอาดอกบัวมาขึ้นหรือที่ไหนจะมีดอกบัวได้ วันนี้ถ้าไม่มีพวกเราที่บ้าจะใช้คำว่าบ้า บ้ารักชาติรักแผ่นดินรักในหลวงรักปวงชนรักผลประโยชน์ของชาติก็คงไม่มีคนที่มันบ้าหนักกว่าเราที่ไม่มีอุปทานแล้วหวังแต่จะเอาสตังค์อย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวแล้วกอบโกยอย่างเดียวหรอก แล้วก็อยากฝากเสียงนี้ดังๆไปถึงบรรดานักบวชที่หมดอุปาทานแล้วว่าท่านหมดจริงหรือเปล่า ถ้าหมดอุปาทานในธาตุได้จริงก็ควรจะหมดอุปาทานในเงินในย่ามด้วย หมดอุปาทานในสตังค์และทรัพย์สมบัติที่ฝากไว้ในธนาคารด้วย แล้วก็ควรจะหมดอุปาทานในลาภยศที่รับรัฐบาลประเคนให้ด้วย เพราะถ้าอย่างนี้เราก็จะเชื่อว่าท่านหมดอุปาทานจริงๆแต่ถ้าท่านจะมาว่าเราว่าเราเป็นผู้มากไปด้วยอุปาทานแล้วพวกท่านยังกอบโกยกันไม่เลิกถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ มันคงจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะสองชนิด หนึ่งก็คือสมมุติบัญญัติสองก็คือปรมัตถบัญญัติการที่มนุษย์จะปราศจากอุปาทานได้ก็คือการที่หลุดพ้นจากวัฏสงสารเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระ โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์แต่เรายังไม่เป็นถึงขั้นนั้นน่ะเรายังเป็นสมมุติบัญญัติอยู่เรายังอยู่ในแผ่นดินนี้เรายังต้องสุขต้องทุกข์ต้องร้อนต้องหนาว ต้องรับทุกข์จากผู้ปกครองที่ไร้ธรรมไร้ความละอายโกหกทุกวันหลอกลวงประชาชนทุกเรื่องแล้วก็คิดว่าคนไทยกินหญ้าไม่ได้กินข้าวต้องเชื่อเขาตลอดเวลา ถ้าอย่างนี้ถ้าขืนไปอยู่ว่าเราเป็นผู้ไม่ยึดถือมีแต่ปรมัตถ์ชาตินี้จะเหลืออะไร เหลือไม่เหลือพี่น้อง แล้วอย่างนี้เราควรจะต้องแสดงพลังไหม เพื่อให้คนที่ย่ามใจบ้าอำนาจเหลิงอำนาจแล้วก็มักมากได้สำนึกว่า อย่าเหิมเกริมเกินไปนักอย่างน้อยคนไทยที่ยังรักชาติรักแผ่นดินและไม่ยอมโดนจูงจมูกยังมีอีกจำนวนเรือนล้านเรือน10 ล้าน และเรือนหลายหลายล้านที่ยังอยากจะมาแสดงพลัง เพื่อปกป้อง ทรัพย์สินแผ่นดิน แล้วก็สิ่งที่งดงามของชาติและประเทศรวมทั้งสถาบัน เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามารวมกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น เหมือนกับเครื่องเตือนให้พวกเขาได้รู้ว่าอย่าบ้าอำนาจมากนะ อย่ารู้สึกได้ว่าบ้านเมืองนี้เป็นของคนในตระกูลชินวัตรแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ ถือว่าเป็นการปรามพวกสสและสวรับจ้างสสสวรับจ้างที่ทำงานแทนชดแทนบุญคุณตระกูลชินวัตรให้รู้ว่าถ้าพวกคุณยังยอมศิโรราบแล้วก้มหัวให้กับ น้ำเงินปล่อยให้เงินมันตีหัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชักจูงเราชักจูงคุณได้ตลอดเวลาเนี่ย พวกคุณจะต้องโดนพวกเราประนามหรือไม่ก็ขับไล่คำว่า ออก ออก ออกไปให้พ้นบ้านเมืองกู เพราะฉะนั้น ถามว่าหลวงปู่เป็นพระมายุ่งอะไรกับการเมืองถ้าพระพูดเรื่องจริงในการเมืองไม่ได้ก็แสดงว่าการเมืองมีแต่เรื่องโกหก แล้วหน้าที่ของพระมีหน้าที่ที่จะชี้ถูกชี้ผิดชี้ให้รู้ว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จถูกต้องไหม แล้วถ้าพระมัวแต่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ยอมที่จะมาชี้แสดงว่านั่นเป็นกาฝากสังคม ถามว่าหลวงปู่พูดมีที่มาที่ไปไหม ท่านที่รักทั้งหลายถ้าศึกษา ประวัติของประวัติศาสตร์ชนชาติไทยเนี่ยพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ที่พ่อขุนรามคำแหงสร้างขึ้นเนี่ยพระองค์ไม่ได้เอามาเฉพาะแค่ว่านั่งว่าราชการอย่างเดียว วันพระคือวันอวยศีลอวยทานในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเขียนไว้ชัดว่าวันอวยศีลอวยทานคือวันพระ พ่อขุนนิมนต์พระสังฆราชาเหนือและใต้มาประชุมพร้อมกันเพื่อถามข้อราชการ นั่นหมายถึงว่าในอดีตครั้งสุโขทัยนั้นมีพระสังฆราชสององค์องค์หนึ่งก็เป็นฝ่ายมหายานเพราะว่าศาสนาพุทธในนิกายมหายานเนี่ยรุ่งเรืองมาตั้งแต่เขมร แล้วก็เมื่อพ่อขุน ราชวงศ์พระล่วงมาปกครองแผ่นดินของสุโขทัยก็ถือเอาความเชื่อนี้มาด้วยต่อมาก็พุทธศาสนานิกายลังกาเข้ามาเผยแพร่ก็มีพระสังฆราช ในฝ่ายเถรวาทเกิดขึ้นอีกองค์หนึ่ง เวลาพ่อขุนมีปัญหาเรื่องการปกครองแผ่นดินก็จะใช้วิธีนิมนต์พระฝ่ายเหนือก็คือพระสังฆราชฝ่ายเหนือมาองค์หนึ่งแล้วก็ถามข้อราชการ พอได้รับการวิสัชนาแล้วก็ลงบันทึกไว้แล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันก็นิมนต์พระสังฆราชฝ่ายใต้มาถามข้อราชการในข้อเดียวกันนั่นแหละ พอเห็นว่ามติทั้งสององค์เหมือนกันตรงกันจึงจะประกาศเป็นข้อบัญญัติของกฎหมายและการกระทำของผู้ปกครองแผ่นดินสืบไป แสดงให้เห็นว่าสมัยครั้งอดีตเนี่ยเขาอนุญาตหรือเขาว่าเขายินยอมให้พระแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปกครองที่เที่ยงธรรมถูกต้องชอบธรรมและยุติธรรม แม้แต่ในยุคสมัยรัชกาลรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชกาลที่5ย้อนหลังลงไปตัวอย่างเช่นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพวกท่านทั้งหลายคงรู้จักดีเพราะท่านเนี่ยจุดใต้เข้าไปในวังเพื่อเตือนรัชกาลที่4ว่า ทั้งที่เวลาที่จุดใต้เนี่ยเป็นเวลากลางวันเตือนให้รัชกาลที่4ได้รู้ว่าอย่ามัวเมาอยู่ในกามคุณมากนักออกว่าราชการเสียทีแต่ท่านไม่เตือนด้วยวลีแต่เตือนด้วยวิธีการจุดใต้เดินเข้าวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่ 4ท่านเห็นขรัวโตจุดใต้มาก็ตะโกนบอกว่ารู้แล้วขรัวโตรู้แล้ว เข้าใจแล้วล่ะ แล้วพระองค์ก็ออกว่าราชการเป็นปกตินี่คือวิธีของพระที่เข้ามามีบทบาทในการวงการราชการงานเมืองอีกครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่สิ้นรัชกาลที่ 4ในหลวงรัชกาลที่ 5มีพระชันษาเพิ่ง 14 15ก็ต้องขึ้นครองราชย์ จำเป็นต้องมีผู้สำเร็จราชการ ตอนนั้นสมเด็จเจ้าพระยาช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการมีเสียงเล่าลือในทั่วแผ่นดินว่าเจ้าพระยาช่วงบุญนาคนี่แหละจะเป็นผู้ที่เปลี่ยนราชวงศ์ จนสมเด็จโตอดรนทนไม่ได้เพราะเสียงร่ำลือมันกระหึ่มไปทั้งแผ่นดินแล้วทำให้ผู้คนไม่เป็นอันทำกิน ก็เลยจุดใต้เข้าไป ในจวนของผู้สำเร็จราชการตอนกลางวัน แล้ว ช่วงบุญนาคเจ้าสมเด็จเจ้าพระยาช่วงบุญนาคก็ถามว่าพระคุณเจ้ามาด้วยเหตุผลอันใดก็เลยแจ้งแถลงไขขรัวโตสมเด็จโตก็เลยแจ้งว่าได้ยินว่าโยมจะ ปฏิวัติในหลวงหรือจะยึดอำนาจในหลวงหรือ พระคุณเจ้าโปรดสบายใจถ้าเมื่อใดที่กระผมยังมีชีวิตอยู่ชีวิตผมเลือดเนื้อผมจะเป็นพลีต่อแผ่นดินยกไว้ให้เป็นบูชาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วขรัวโตก็หัวเราะฮือๆแล้วก็เอาใต้ทิ่มน้ำเดินกลับไป นี่คือพัฒนาการของพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ชี้นำสังคมที่ถูกและผิดให้ชัดเจนแต่หลังจากรัชกาลที่ 5 ลงมา มันมีขบวนการคณะราษฎร ที่ทำการรัฐประหารและยึดอำนาจจากในหลวง จากเจ้า แล้วก็มีการเขียนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็เขียนขึ้นมาแล้วเนี่ยในยุคสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยรู้ดีว่าพระนี่ฉลาดด้วยเหตุผลว่าอะไร เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนหนังสือจากโรงเรียนวัดแล้วใครเป็นคนสอน พระสอนเมื่อรู้ว่าพระฉลาด ก็เลยหาวิธีที่จะกันพระไม่เข้ามายุ่งกับการเมืองเพราะไม่งั้นจะครอบงำคนในประเทศนี้และประชาชนไม่ได้เพราะกลัวคนจะฉลาดมากขึ้น เลยเป็นที่มาว่า พระสงฆ์เนี่ยจะมายุ่งกับการเมืองไม่ได้มันคนละเรื่องกับชีวิตวิถีพระแล้วก็ถึงขนาดมีคำสอนหรือคำสั่งห้ามไม่ให้พระสงฆ์สอนเรื่องคำว่าสันโดษ เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าสอนเรื่องสันโดษมันจะทำให้คนขี้เกียจไม่ขวนขวายแต่วันนี้ในหลวงยกเอาสันโดษขึ้นมาสอนเพื่อให้คนมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงและไม่ต้องโกงใครกิน เพราะฉะนั้นพระในยุครัตนโกสินทร์ชั้นหลังๆก็เลยเอาแต่เช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนกลางคืนจำวัดดึกดูโทรทัศน์ค่ำซัดมาม่าไม่สนใจสุขทุกข์ชาวบ้าน ปล่อยให้ชาวบ้านทุรนทุรายโดนครอบงำด้วยความโง่เง่าแล้วเผอิญนักบวชเองก็ดันทะลึ่งไปรับเอาอามิสสินจ้างจากรัฐบาลจากคน พลพรรคเสื้อแดงแล้วก็ตกอยู่ในอำนาจของเขาถึงขนาดเนี่ยครั้งหนึ่งวันเฉลิมในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองราชย์ครบ60 ปีเนี่ยหลวงปู่ขอพระราชทานพระรูปทรงผนวกไปแจกทุกวัดทั่วประเทศไทย มีบางวัดที่เป็นพวกเสื้อแดงเอารูปในหลวงไปยัดไว้ใต้กระไดกุฏิ แล้วก็เอารูปทักษิณขึ้นตั้งแทนน่ะ มันน่ารังเกียจมโหฬารมหาศาลมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าแผ่นดินนี้มันกลายเป็นแผ่นดินชินวัตรไปแล้วหรือไงใช่หรือไม่ใช่พี่น้อง แล้วเราจะทำยังไง ต้องจุดธูปอัญเชิญ ให้เขาไปหาที่อยู่ใหม่เถอะ เพราะนี่มันเป็นแผ่นดินพ่อเรา
ครับ
มันเป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษเราใช้เลือดเนื้อและชีวิตแลกมันมาทุกตารางนิ้วแต่คนตระกูลชินวัตรเสียเลือดไปกี่หยด ไม่มีเลยมีแต่เสียน้ำลายไปหลายหยด เพราะกินมุมมามากเกินไป ถ้าขืนปล่อยอย่างนี้อีกไม่กี่วัน ก็จะมีรายการกู้2 ล้านล้านแล้ว แล้วประเทศไทยจะยอมเป็นขี้ข้าเป็นหนี้เขาต่อไปถามว่าเราอยากได้รถไฟ ความเร็วสูงไหมอยากได้เราอยากได้การคมนาคมที่เจริญไหมอยากได้แต่ทำไมมันแพงขนาดนี้ แล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกู้เงินนี่ใช้งบประมาณปกติก็น่าจะใช้ได้แล้วนี่ โดยที่ค่อยๆทยอยที่จะทำไปเรื่อยๆโดยสร้างงบประมาณผูกพันขึ้นแต่ละรายปีแต่ละรายปีแล้ววันนี้เนี่ยปัญหาของบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ กฎหมายที่ถือว่าเป็นกฎหมายอัปยศ กฎหมายช่วยคนโกงช่วยล้างคนผิดแต่มันรวมไปถึงกระบวนการที่อนุญาตให้เกิดพระราชบัญญัติ 190 เนี่ย
อืม
พรบ 190 นี่แหละมันเป็นที่นำมาของการที่จะเสียดินแดนเสียทรัพยากรเสียทรัพย์เสียชาติเสียแผ่นดินเพราะว่ารัฐมนตรีจะไปตกลงกับต่างชาติได้อย่างสบายโดยไม่ต้องอาศัยมติสภา เพราะฉะนั้นถ้าเรายินยอมให้กฎหมายนี้ประกาศใช้ออกมาเนี่ย ขนาดยังไม่ประกาศใช้ทางขึ้นเขาพระวิหารก็กลายเป็นของเขมรไปแล้ว และถ้าประกาศใช้ อีก 4.6 ตารางกิโลเมตรไม่รู้จะกลายเป็นของเขมรได้เมื่อไหร่ แล้วเราจะทำยังไงพี่น้อง ยอมไหม ยอมไหม คืนนี้ลองไปเยี่ยมนายกปูแถวบ้านหน่อยก็น่าจะดี
นะครับหลวงปู่ครับ เรื่องเขาพระวิหารก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องมาตรา190ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วในมุมมองของหลวงปู่ นะครับ การที่จะปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยในทัศนะของหลวงปู่เนี่ย
ที่จริงเนี่ยนะ
ต้องปฏิรูปอะไรเป็นลำดับแรกครับหลวงปู่ครับ
สำหรับฉันเนี่ยความคิดของฉันวิธีคิดของฉันเนี่ยนะไม่จำเป็นว่าคนอื่นจะต้องเอาตามแต่ฉันคิดของฉันอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาเราคิดเสมอว่าสสซึ่งเป็นตัวแทนของเราและปวงชนเนี่ยจะทำหน้าที่แทนเราแต่ผลปรากฏว่าเขาทำหรือไม่ทำไม่ได้ทำแต่เขาทำหน้าที่เจ้าของพรรค
ครับ ครับ
ทำหน้าที่แทนเจ้าของพรรคและคนที่จ่ายเงินให้แก่เขา
ครับ ครับ
มันจึงมีบริษัทการเมืองจำกัดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็มุ่งหวังไม่ได้ในสภาของผู้แทนราษฎรเราก็หวังอีกต่อไปว่าเราจะต้องได้รับการสงเคราะห์ดูแลเอาใจใส่ผลประโยชน์ของชาติและแผ่นดินประเทศจากสภาสูงที่เรียกว่าสวแต่ณวันนี้สวก็กลายเป็นผู้ที่รับเงินเดือนประจำจากพรรคการเมือง ซึ่งเราก็คงจะหวังอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าทำยังไง ให้อำนาจมันกลับไปสู่มหาชนและปวงชนได้อย่างแท้จริงฉันก็เลยคิดเอาเล่นๆว่าให้ทุกสังคมทุกตำบลทุกหมู่บ้านพากันไปสรรหาคนดีมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถเอามาตั้งเป็นสภาหมู่บ้านโดยมีหัวหน้าสภาคือบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากสังคมและหมู่บ้านนั้นๆแล้วคนเหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนไปเลือกสภาตำบลสภาอำเภอสภาจังหวัด แล้วพวกสภาจังหวัดก็จะทำหน้าที่เข้ามาเป็นสภาของประชาชนเวลามี กิจกรรมภารกิจทั้งใหญ่และน้อยทั้งหลายของชาติก็จะต้องได้รับการปรึกษาหารือจากสภาประชาชนตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัดจนถึงสภาในระดับประเทศให้เป็นที่ยอมรับและรับรู้กันคุณรู้ไหมว่าคนใต้ทำไมเขาถึงระเบิดถนน คุณรู้ไหมฉันไปทางใต้มาเนี่ยไปบิณฑบาตไปอยู่มาเนี่ยแล้วก็ไปสร้างโบสถ์ไว้ที่บันนังสตาเนี่ยเมื่ออีก2 วันจะต้องไปทอดกฐินให้เขาเนี่ยนะ เขาที่ระเบิดถนนเยอะแยะเนี่ยเพราะว่าคนใต้เขาไม่ได้อยากได้ถนนแต่เขาอยากได้วิถีชีวิตที่เขาคิดแล้วทำพูดในตัวเขาเองเขาไม่อยากได้คาราโอเกะ เขาไม่อยากได้ร้านรวงที่มันรุ่งเรืองร่ำรวยไม่อยากได้ไอ้ร้านเลข7ไม่อยากได้ร้านสะดวกซื้อเขามีข้าวก็แลกปลามีปลาก็แลกกะปิเขาทำอาชีพทำวิถีชีวิตและวิถีชุมชน ด้วยความรู้สึกว่านี่คือความพอเพียงและรักษาวัฒนธรรมของเขาไว้แต่คนเมืองอย่างพวกเราโดยเฉพาะรัฐบาลในยุคคุณทักษิณพยายามไปยัดเยียดให้เขาจนเขายอมรับไม่ได้ เขาก็เลยออกมาปฏิเสธคุณสร้างอะไรฉันทุบไอ้นั่นคุณสร้างอะไรฉันระเบิดไอ้นั่นคุณให้อะไรฉันทำลายไอ้นั่น เพราะมันคือการทำลายวิถีชีวิตของเขาเหมือนกับที่คนเมืองรัฐบาลยุคนายกทักษิณเอาสังกะสีไปแจกชนเผ่าตองเหลืองอ่ะ ฉันไปน่านไปธุดงค์ที่น่านไปเห็นคนชนเผ่าตองเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าผีตองเหลืองเนี่ยนะเป็นอะไรที่หาตัวได้ยากเพราะเป็นคนที่ต้องอยู่ในป่าถามว่าทำไมถึงเรียกว่าชนเผ่าตองเหลืองก็เพราะว่าเขานุ่งใบตองแล้วมุงหลังคาด้วยใบตองเมื่อใดที่ตองสีเหลืองเขาก็จะย้ายไปเรื่อยๆไม่อยู่ประจำที่เขาจึงเรียกว่าชนเผ่าตองเหลืองและพวกนี้จะไม่อาบน้ำ แต่พอรัฐบาลเอาสังกะสีไปให้เขาไปบังคับให้เขาอยู่กับที่